สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นป สาม ทุกคนนะครับ วันนี้นะครับคุณครูก็จะพานักเรียนนะครับมาทำแบบฝึกหัดนะครับ เพื่อ ทบทวนนะครับในเรื่องของการลบ การลบซึ่งมันจะมีความยาก ตรงที่ การจะยืมหลัก การจะยืม เลขหลักถัดไปนะครับ แต่เลขหลักถัดไปนั้นไม่มีให้ยืมนะครับ ก็คือมันเป็นศูนย์นั่นแหละ นะครับ มันเป็นศูนย์ แล้วจะทำยังไงต่ออย่างเงี้ยมันทำยากแล้วนักเรียนก็ทำแบบฝึกหัดมาบางคนก็ทำผิด บางคนก็ทำถูก ซึ่งอยากจะมาเพิ่มเติมนะครับ อ่าก็ได้ ได้ ทำ แบบฝึกหัดขึ้นมานะครับ เอาตัวไหนดีในการยกตัวอย่างนักเรียน เอาตัวนี้แล้วกันนะตัวเลขเยอะๆนี่ <laughs> ตัวเลขเยอะๆนี่นะอ้าว เราก็มาดูว่าเขาให้เราทำอย่างไรนะครับ อันนี้คือ เลขอะไรครับ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้าน แล้วก็พอหลักล้านแล้วก็หลักสามสิบล้านนะครับ หลักสิบล้านนั่นก็คือตัวเลขที่มันเยอะอยู่แล้วตัวนี้ แล้วก็มาลบ จำนวนที่มันน้อยกว่านะครับ ถึงจะลบได้ อันนี้ก็จะเป็น หลักแสนนะครับ แปดแสนเจ็ดหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยหกสิบเก้า เรามาแสดงวิธีทำกันนะครับ นะคุณครูก็จะระวังนะครับ ไม่ให้มันหลุดเฟรม วิธี ทำนะครับ ก็เอาตัวเลขมาตั้งเลยนะครับ ไอ้สามสิบล้านนี่ตั้งไปเลย สาม ศูนย์ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ใส่ลูกน้ำให้มัน เขียนช้าๆไม่ใช่อะไรนะ กลัวตั้งหลัก กลัวเขียนโจทย์ผิดนะครับ มันตัวเลขมันเยอะ อ่า ตัวนี้เวลาจะมาลบนะครับ นักเรียนก็จะต้องเขียนจากด้านหลังมานะครับ ไอ้เก้า ตั้งให้ตรงนะ ตั้งไม่ตรงนี่ผิดไปเลย หก เจ็ด อ่า แปด แปดเสร็จก็มาเจ็ด ก็มาแปด นี่ ครูจะใส่ลูกน้ำให้เลยนะครับ ตรงนี้ อ่ะ ทีนี้ก็จะทำการลบนะครับ อ่า หนึ่งลบเก้าได้ไหมครับ หนึ่งลบเก้าไม่ได้ เพราะว่าหนึ่งมันน้อยกว่าเก้า เราก็จะต้องไป ยืมจากศูนย์มา จะไปยืมจากศูนย์มันก็ไม่มีให้ยืม นี่เห็นไหม ปัญหาตรงนี้ ศูนย์ก็ต้องมายืมจากสอง ซึ่งมีอยู่แล้วใช่ไหม สองก็จะเหลือเป็นหนึ่ง นี่ต้องทำขั้นตอนนี้ให้เสร็จก่อนนะครับนี่ นี่ ศูนย์มันก็จะแปลงร่างเป็นสิบ หนึ่งก็จะ สามารถยืมจากสิบได้แล้ว ก็จะยืมมาหนึ่งเป็นสิบเอ็ดอย่างนี้ ศูนย์ก็จะแปลงร่างเป็นเก้าเพราะเพราะเพราะโดนดึงไปหนึ่งใช่ไหม นี่ ตัวน้อยๆข้างบนนี่ดูใกล้ๆแล้วกัน สิบเอ็ดลบเก้าเหลือเอาเร็วๆเลยนะสอง นะครับ ต่อมา พอลบไปแล้วเราก็มาลบหลักถัดไปนะไม่ใช่ว่าจะไปหายืมไปมั่วนะครับพอลบได้แล้วเราก็มาลบหลักถัดไปดูว่ามันลบได้หรือเปล่าเก้าลบหกเหลือ สาม นี่ตัวนี้อีกทีนี้ปัญหา หนึ่งลบเจ็ดได้ไหม หนึ่งลบเจ็ดไม่ได้จะต้องไปยืม ตัวถัดไปก็คือหนึ่งตัวนี้ หนึ่งตัวนี้โดนยืมไปหนึ่ง ก็จะกลายเป็นศูนย์ อันนี้มาคู่กันเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดลบเจ็ดได้ ได้แล้วก็ได้ได้สี่ แบบนี้ อ่าศูนย์ตัวนี้ ศูนย์ตัวนี้ลบแปดได้ไหม ลบแปดไม่ได้นะครับต้องไปยืมจากสี่มาสี่ก็จะเหลือเป็นสาม อ่าศูนย์ตัวนี้ก็จะเป็นคู่กันเป็นสิบนะครับลบกันเหลือสองนะครับ อืม สามลบเจ็ดได้ไหมสามลบเจ็ดไม่ได้ก็จะต้องมายืมจากศูนย์ตัวนี้ศูนย์ตัวนี้ก็ไม่มีให้ยืม มายืมจากศูนย์ตัวนี้ศูนย์ตัวนี้ก็ไม่มีให้ยืมมายืมจากสามทีนี้สามตัวนี้ก็จะเหลือสอง คราวนี้ก็เป็นสิบ พอมีสิบแล้วศูนย์ตัวนี้สามารถยืมได้ก็สามารถยืมไปมันก็แปลงร่างเป็นสิบก็เหลือเก้าไปแล้ว แล้วตอนนี้ก็ยืมมาคู่กันเป็น สิบมันยากนะนักเรียนนะยากมากนะตรงนี้นะ คู่กันเป็นสิบแล้วก็สิบลบแปดเหลือ อ๋ออ๋อ เรายังอยู่หลักนี้โทษทีโทษที ยืมมาเป็นสิบใช่ไหม ยืมมาเป็นสิบแล้ว โอ้มันจะลืมมากเลยนะนักเรียน ก็จะมีสามมารอยืมต่ออยู่ มันก็จะโดนยืมไปเหลือเก้าแล้วนี้ก็จะเป็น คู่กันเป็นสิบสาม โอ้มันยากมากเลยนะแต่ก็ไม่เป็นไร ลบกันเหลือหกแล้วกันตรงนี้เก้าลบแปดเหลือหนึ่ง เก้าไม่มีตัวลบชักลงมาเป็นเก้า สอง ก็ชักลงมานะครับนี่คือคำตอบหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม อยากรู้ว่าถูกหรือเปล่านะครับคุณครูขอจะทดสอบตรงนี้เลยนะครับก็คือเอาคำตอบตัวนี้บวกกับตัวลบนะครับ ก็จะเป็น สอง เก้า หนึ่ง หก สอง สี่ สาม สองมันเลขหลักสิบล้านนะครับนักเรียน ลองเลขหลักเยอะๆดู บวก เก้า หก เจ็ด แปด เจ็ด แปดนะ เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ดทดมาหนึ่ง เป็นหกบวกสามเป็นกับตัวทดเป็นสิบทดมา หนึ่ง เจ็ดบวกสี่เป็น อ่าสิบเอ็ดเป็นสิบสองใส่สองทดมาหนึ่ง แปดบวกสองเป็นสิบ สิบเอ็ด หนึ่งทดมาหนึ่ง หกบวกเจ็ด เป็นสิบสาม สิบสี่ใส่สี่ทดมาหนึ่ง แปดบวกหนึ่งเป็นเก้าเป็นสิบกับตัวทดก็ทดมาหนึ่ง อันนี้บวกกันก็ได้สิบก็ใส่ศูนย์ทดมาหนึ่งก็เป็นสาม นะครับก็มาไล่ดูถูกหรือเปล่า อ่า มันก็จะได้ตัวตั้งนะครับตัวตั้งก็คือ สามศูนย์ศูนย์ สี่หนึ่งสอง ศูนย์หนึ่ง อ่าถูกไหมถูกนะครับ อ่าครูครูจะติดการใส่ตัวนี้นะครับให้ลูกน้ำนะครับ สามสิบล้าน สี่หมื่น หนึ่งพันสองร้อยหนึ่งก็คือต้องบอกว่าสองร้อยเอ็ดนะครับต้องบอกว่าสองร้อยเอ็ดนะครับเลขหนึ่งอยู่ข้างหลังเนี่ยครับต้องเรียกเป็นเอ็ดนะครับถ้าอยู่กลางๆไม่เป็นเอ็ดนะครับ นี่ สามสิบล้านสี่หมื่น หนึ่งพันสองร้อยเอ็ดนะครับ อันนี้คือตัวนี้คือการ ทดสอบนะครับ ว่าเราได้ลบกันมาถูกต้องไหมนะครับ นะโอ้ยากมากครับข้อนี้อ่ะก็ให้นักเรียนทำมานะครับ นี่มีอยู่หกข้อทำให้แล้วหนึ่งข้อนะ ครับ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้สวัสดีครับ